จเจ้าสบายด,ดีสบายด,ดทีทุกท่านเนสะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็คือจะมาสอนหรือว่าจะมาแนะนำวิธีการสมัครมาสเตอร์การ์นั่นเอง Mastercard ร,ร์ดแมนบัตรที่เขาสามารถจะใช้ในการยิงโฆษณาบ่อจะเป็นทาง f c e b o o o Ad y o u t u b e Ad ตลอดหอดการซื้อเกลือออนไลน์นอกจากซื้อกลือออนไลน์แล้วยังสามารถจะบอกว่าจะเป็นการซื้อ,อโปรแกรมหรือแอปต่างๆเนาะก็มารถจะใส่ ได้เนาะอ่าฉะนั้นวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครสำหรับคนที่ยังบอดท่านมีคือการที่เขาสมัครมาสเตอร์การ์ดนี้มันจะตัดเงินเ้านี่8 0 0 0ิกีบโดยอตัตโนมัตินะโอเคและเวลาที่เขาต้องการอยากโปรโมทอะไรต่างๆเขาก็สามารถจะเติมเงินจากบัญชีเขานี่แหละเขาจะเข้าไปบนนี้เนาะตีเข้าไปเลยปุ๊บ โอเคหลังจากนั้นเฮากะเลื่อนลงมาลุมเนาะเลื่อนลงมาอ่าก็จะมีคำอธิบายอย่างต่างๆอยู่นี่เนาะโอเคเนะาะหลังจากที่เฮาติ๊กยอมครับเฮาก,กดต่อไปเขาก็จะแนะนำว่าค่าธรรมเนียมเนาะแปดสิบพันกีบสิบดอลลาร์หรือสามร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้และเขาก็จะมีการแนะนำอย่างประมาณนี้เนะเาะเฮาทัดไป เงือกบัญชีที่จะชำระตัวแปดสิบพันกีนเนาะเนี่ยปุ๊บ,บโอเคเฮาต้องมีเงินอยู่ในบัญชีของเฮาหันแปดเกินเนาะเกินแปดสิบพันกีบเพราะว่ามันจะเอาไว้ในบัญชีเฮาหนีขั้นต่ำละแมนห้าสิบพันกีบปุ๊บ,บโอเคอันนี้คือจะเป็นคำถามเนะาะคำถามที่เฮาสมัคร bca 1เป็นคั้นต่ำอิดเนาะซึ่งแต่ละท่านอาจอาจจะบุือกันคำถามตัวนี้ นะคอยก็จะทำการกรอ,อกใสาเนาะถัดไปโอเคเนาะถือว่าสำเร็จในการสมัครมาสเตอร์การ์ดเพื่อใส่งานว่าจะเป็นซื้อกออนไลน์หรือโปรโมทสินค้าใน Facebook ต่างๆเนาะเขาก็สามารถจะจะนนำเอาเลขบัตรวันหมดอายุและเลข c v b ตัวนี้ ไปใส่งานได้เลยตอนนี้เขามีแล้วเนาะเขามีบัตรไอ้บอกเวลาี่เข้าสมัครไปปุ๊บมันก็นจะมีบัตรมาสเตอร์การ์ดแบบนี้เวลาี่เข้าจะไปใช้งานสมมติเฮากับามารถจะ,ะเช็คเบื่องการเคลื่อนไหวนี่นมีข้อมูลเนาะตอนนี้คือก่อนที่เขาจะไปชำระ,ะเครื่องออนไลน์นะเขาต้องไปเปิดตัวนี้ซะก่อนนะเปิดตัวอย่างว่าหนึ่งธุรกรรมหรือสลับไฟแมนคอยเปิด 30นาทีมายความว่วเวลาเคาเปิดปุ๊บใน30นาทีหันเราจะทำธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่เนาะมันสามารถสำาระได้แต่ถ้าเขาปิดปุ๊บเวลาที่เขาไปไปซื้อหรือไปสำาระมันบ่สามารถจะสำรักให้เขาได้เขาขอมลบัตรตอนนี้เขามีศูนย์ส่วาเขาจะเติมเข้าไปเขาอยากเติมเงินเข้าไปปุ๊บเขาเลือกเข้าไปเลือกปุ๊บ เขาสามารถเติมอยู่นี้ได้เลยเติมปุ๊บเติมเข้าไปหนึ่งเหรียญตัวอย่างเนาะถัดไปเราการเลือกบัญชีของเขาว่าเขาจะเอาเงินจากบัญชีตัวใดมาเติมใส่หรือสามารถได้จะเลือกจากบล็อคแคสก็ได้นะปุ๊บคำถามคือเก่าเนาะก,ก็จะมีคำถามอาของเขาอะ มันก็นจะมีรายละเอียดน้อยเฮามันก็นจะบว่า,วาหนึ่งเหรียญหันตื้เข้าไปหนึ่งเหรียญเนานะและค่าธรรมเนียมทุกครั้งที่หันตืมมันจะตัดอยู่ที่สี่พันกีบอ่ะเห็นบ่กระมายนะว่าตอนนี้นี่หน,นึ่งเหรียญเท่ากับเนะก่าพันเนาะเกาพันสี่ร้อยกีบมาบวกให้กับสี่พันกีบตกอยู่หนึ่งเหรียญกับเฮาจะต้องได้จ่ายให้มันนี่ 13,400สรกรีบส,สละป,ปุ๊บอ่าถือว่าสำเร็จอันนี้คือวิธีการเติมเงินให้กับมาสเตอร์การ์ดเพื่อที่จะไปสระสินค้านะเฮาก็เช็คเบิง่งอ่าเขามีหนึ่งเหรียญตอนนี้นะสูงสุดแมน5,000พันเหรียญสมารถเติมได้อ่าโอเคอันนี้คือจะเป็นวิธีการสมครมาสเตอร์การ์ดละการเติมเงิน เพื่อเข้าไปใส่งานสำรับธุรกรรมหรือธุรกิจออนไลน์<ม>นในประเทศลาวเฮาโอเคนันสำหรับคลิปวิดีโอนี้กาไวายสำนีนอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อคลิปต่อไปหรือมีปัญหาข้องค่าใจต่อใดการสมารถจะสอบถามได้